รักสะดุดส่งท้ายปี เชียร์ ฑิฆัมพรเลิกไฮโซบิ๊กแล้วหลังจากคบหาดูใจกันมานานหลายปีจนหลายคนแอบลุ้นอยากให้มีข่าวดีเร็วๆ สำหรับนักแสดงสาวเชียร์ ฑิฆัมพรกับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กธนพลเบญจรงคกุล ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวสงสัยว่าความรักของทั้งคู่เริ่มสะดุดแล้วหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็มีภาพสวีทหวานมาตอกย้ำว่ายังรักกันดีเหมือนเดิมล่าสุดบูมสุภาพรก็ได้พูดกลางรายการทัวร์มาลงว่าตอนนี้เชียร์และไฮโซบิ๊กได้ตัดสินใจเลิกกันแล้ว เหลือเพียงแค่มิตรภาพที่ดีต่อกันเท่านั้น โดยบูมสุภาพรได้กล่าวว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่มีมาก่อนหน้านี้แล้ว ข่าวระหองระแหงของคู่รักสาวเชียร์และแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กว่าเลิกกัน แต่มีคลิปไปเที่ยวด้วยกันอยู่ คือจริงๆแล้วทั้งคู่รู้จักกันมานานถึงหกปี คบกันจริงๆประมาณสี่ปีครึ่ง วันนี้เราก็ขอฟันธง คุณเชียร์และคุณบิ๊ก สถานะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ยังคงเป็นมิตรภาพและเป็นเพื่อนกันอยู่ส่วนรายละเอียดลึกๆจะเป็นยังไงก็คงต้องรอให้เชียร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ